นี่คือฟิล์มกันรอยที่ว่ากันว่าเป็นฟิล์มที่แข็งแกร่งที่สุดกันในณขนาดนี้ เป็นฟิล์มที่จะเกิดมาเพื่อฆ่าฟิล์มกระจกกันเลยนะครับผม Commy รีวิววันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวฟิล์มที่เรียกกันได้ว่าเป็นฟิล์มที่แข็งแกร่งที่สุดกันในณขนาดนี้เลยครับ นี่ดูนี่สิครับผม อ่าแข็งแกร่งกันเลย เจ้าฟิล์มตัวนี้เรียกว่าฟิล์ม Commy ยู วี Mega Strong เป็นฟิล์มที่จะเกิดมาเพื่อฆ่าฟิล์มกระจกกันเลยนะครับผม ถ้าใครได้เคยใช้พวกโทรศัพท์จอโค้งเนี่ยครับ เวลาจะไปติดฟิล์มกระจกเขาก็ต้องมานั่งหยอดกาวใช่ไหมล่ะครับผม แต่เจ้าฟิล์มตัวนี้เนี่ยสามารถติดได้ทุกจอโค้งโดยไม่ต้องใช้กาว ไม่ต้องกังวลใจว่ากาวเนี่ยจะไหลเข้าไปในตัวเครื่องหรือช่องลำโพงเลยครับผม ตัวนี้เนี่ยครับจะเป็นเนื้อฟิล์มแบบพิเศษที่เมื่อเราติดแล้วแล้วนำไปเข้าเครื่องอบ ยู วี นะครับผม เนื้อฟิล์มเนี่ยจะแข็งแกร่งสามารถทนได้ทุกแรงกระแทกเลยครับผมติดได้แม้กระทั่งจอโค้งจอตรงทุกจอเลยครับผมติดได้หมด ส่วนวิธีการติดตั้งก็ไม่ยากครับ เดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ที่นี่เลยครับ หลายๆคนเนี่ยกังวลใจว่าจะสามารถใช้กับพวกเจ้าโทรศัพท์ที่มีเจ้าปากกาพวกนี้ได้หรือเปล่า ผมตอบได้เลยครับว่าไม่ต้องกังวลใจเลยครับผม เพราะสามารถใช้กับปากกาได้พวกนี้ได้อย่างสบายมากเลยครับผมนี่ครับ แถมไร้รอยขีดข่วนด้วยนะครับผมนี่ใส่กิ้งครับ ในส่วนของ feeling การ touch นะครับผม ถ้ามาเปรียบเทียบกับเจ้าโทรศัพท์ที่ติดฟิล์มกระจกแล้ว อืมผมว่าแทบไม่ต่างกันเลยนะครับ อืมแต่ผมว่าเจ้าตัวที่ติด Commy ยู วี Mega Strong แอบลื่นกว่าซะด้วยซ้ำนะครับผม หลังจากที่ผมได้ไปทดสอบเปรียบเทียบมาแล้วครับผม ผมบอกได้เลยว่าถ้าทุกคนได้ลองใช้เจ้าฟิล์มตัวนี้นะครับผมจะรู้สึก love เลยครับ เพราะเกิดมาฆ่าเจ้าพวกฟิล์มกระจกจริงๆเลยครับผม การติดตั้งครับก็ง่ายแสนง่ายครับ ไม่ต้องใช้กาวให้ยุ่งยากเหมือนพวกฟิล์มกระจกครับผม ส่วนเรื่องการกันกระแทกครับผมก็ทำได้ดีกว่าฟิล์มกระจกที่แตกร้าวง่ายนะครับผม การป้องกันรอยขีดข่วนก็สามารถใช้กับรุ่นที่มีปากกาได้อย่างสบายๆเลยครับ ส่วน feeling การ touch เนี่ยครับผมก็ทำได้แบบลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดเลยนะครับ ถ้าใครสนใจอยากเปลี่ยนฟิล์มกันรอยหน้าจอให้มันแข็งแกร่ง ผมขอแนะนำเจ้าตัวนี้เลย Commy ยู วี Mega Strong ถ้าใครสนใจเข้าไปติดต่อติดตามได้กันตามนี้เลย